คุณเอ๋อยากสอบถามเรื่องของคุณแม่ของเขานะครับ คุณแม่เนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยเป็นผู้ชาย คุณแม่ผมท่านเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ ท่านมักนอนไม่หลับเป็นมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
ต้องใช้ยานอนหลับช่วยตลอด แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ล่าสุดเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ทางการแพทย์ได้จี้ไฟฟ้าเพื่อรักษาแล้วครับ คุณแม่ต้องทานยาตลอดชีวิต คุณหมอฟันธงแบบนั้น แล้วก็ต้องมีเรื่องของการขับถ่าย
อืม
แล้วก็คุณแม่มักจะถ่ายยากมาก แล้วเวลาก็คือถ่ายยาก เอาง่ายๆถ่ายยาก แล้วก็คือต้องใช้มือช่วยเลยเอาพูดให้เห็นภาพแบบนั้นเป็นก้อนแข็งแบบนั้นเลยอ่ะเขาอยากรู้ว่าคุณแม่ท่านโดนอะไร
ต้องทานมือ
ทีแรกเลยอ่ะเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะต้นคอเนี่ยมันแสบ มันซีกเลยเนี่ยมันแบบเจ็บคอด้วยแล้วมันเจ็บตรงต้นคอเนี่ย
ด้านหน้าหรือว่า
ค่ะ
แล้วกินยา
ด้านหลังครับคุณแม่
ด้านหลังค่ะฝามือค่ะ
อาจารย์ลินี่พอให้คำตอบเลยได้ไหมครับ
สิ่งที่เรนเห็นคือคุณแม่เขาไปโดนเกี่ยวกับเรื่องของลมเพลมพัดมาแต่ว่าคุณแม่ไปโดนมาประมาณเกือบ20 ปีแล้วนะคะเพราะจากภาพที่เห็นคือคุณแม่เนี่ยเหมือนโดนแบบเป็นเหมือนคุณไสยกระแทกเข้าสู่ร่างกายแต่ว่าด้วยในช่วงที่ผ่านมาประมาณ5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่คุณแม่เนี่ยเป็นช่วงดวงตกนะคะก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ยมีสภาวะของการโดนของสิ่งเหล่านี้มันเกิดทำให้มีอากัปกิริยาของการไม่สบายเป็นนั่นเป็นนี่ตลอดซึ่งคุณแม่เนี่ยจะต้องนอกจากการรักษาทางการแพทย์ปกติแล้วคุณแม่ก็ต้องถือศีลด้วยนะคะคุณแม่ต้องถือศีลต้องละเว้นจากการทานเนื้อสัตว์ด้วยค่ะคุณแม่
การแพทย์ อ๋อเหรอ
จริงเพราะว่าในร่างกายเนี่ยเรนนี่เห็นภาพเข้าไปข้างในอ่ะคือด้วยคุณแม่เนี่ยคุณแม่ไม่ได้เป็นคนรูปร่างใหญ่มากเลยนะพี่
ครับ
แต่ว่าเหมือนคุณแม่ดูซูบดูป่วยดูผอมดูซูบดูโทรมเลยอะแล้วภาพที่เรนนี่เห็นภาพอะคือมันเป็นภาพเหมือนคุณแม่เนี่ยข้อสมัยเนี้ยคือตอนเนี้ยคือข้ออะไรก็ไม่ค่อยดีกระดูกก็ไม่ค่อยดีเป็นหลายอย่างเลยท้องก็ป่องด้วยแต่ท้องป่องเนี่ยเกิดจากธาตุในข้างในของคุณแม่ไม่ได้มีการขับถ่ายแล้วปล่อยออกมันเลยแข็งกลายเป็นเหมือนหิน
แก๊ส อ๋อ อุ้ย
ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแล้วเหมือนหินเหมือนแบบเหมือนสีน้ำตาลเข้มๆแล้วก็ไปเสียดในท้องทำให้เกิดแผลเกิดเลือดตลอดทุกครั้งไอ้คุณไสยเนี่ยแก้ได้โดยการอาบน้ำมนต์โดยการกินนำบารมีพญายมราชไปทำเป็นน้ำมนต์ได้นะคะใช้น้ำมนต์9วัดได้จากดอกบัวใช้ได้ช่วยได้ค่ะคุณแม่แล้วก็ทานยาที่เป็นแบบเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการระบบขับถ่ายได้ค่ะคุณแม่เพราะในร่างกายคุณแม่ไม่มีแบบตัวช่วยย่อยหรือตัวช่วยถ่ายเลยอะ
ครับ
ท้องเป็นก้อนแข็งๆแบบที่พูดเนี่ย
เป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
น่าเป็นอย่างนั้นแหละ
แล้วคุณแม่ท้องป่องไหมครับ
แล้วเนี่ย ท้องป่อง
โอ้
ไม่ได้ถ่ายไง
อันนี้แก้ยากหรือง่ายอาจารย์เรนนี่ครับ
ไม่ยากค่ะ คือแค่คุณแม่ถ่ายปกติแล้วคุณแม่งดเว้นทานเนื้อสัตว์คือทานเนื้อสัตว์น้อยๆแบบ คือไม่ทานเลยจะดีที่สุดเป็นผักเป็นไข่เป็นอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้ แล้วก็คุณแม่เนี่ยคือด้วยสิ่งที่เรนมองเห็นน่ะ เหมือนเจ้าชะตาดวงเนี้ยเขาจะเป็นภาพเหมือนแบบเจ้ากรรมนายเวรเขาพูดเหมือนทำนองว่าเขาก็จะจองเวรจองกรรมทำให้คุณแม่รู้สึกเหมือนอย่างที่เขาเป็นซึ่งกรรมเก่าคุณแม่เนี่ยเขาเคยเป็นผู้ชายนิสัยจริงๆคุณแม่เหมือนผู้ชายนะคะคุณแม่จะเป็นคนตรงแรงดุ สมัยก่อนคุณแม่ถึงจะเป็นคนปากร้ายใจดีแต่แกเหมือนผู้ชายมาก อดีตชาติคุณแม่ก็เป็นผู้ชายเป็นทหารเก่าแล้วเคยปิดชีพคนอื่นโดยการใช้หอกแทงก้น
เฮ้ย
เขาเลยต้องการอยากให้คุณแม่รู้สึกว่าการที่เหมือน มันแข็งมากเหมือนมีอะไรแทงก้นแกตลอดเวลาเลยนะพี่
เป็นอย่างนั้นไหมครับคุณแม่
จริง
จ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วตรงต้นคอเนี่ยแล้วมันแสบมันเจ็บ
ถ้าคุณแม่ได้ถ่าย คุณแม่ได้อาบได้ล้าง
ล้างน้ำมนต์เนาะ
แล้วคุณแม่จะดีขึ้น จริงๆค่ะแล้วคุณแม่ก็ผิวแห้งมากแล้วคุณแม่เนี่ยเครียด แล้วคุณแม่พอเครียดคุณแม่ก็ไปแบบเหมือนไปพานใส่คนข้างๆตัวคุณแม่ แล้วก็รวมไปถึงที่บ้านของคุณแม่นะคะที่นอนมีฝุ่นเยอะมากนะคะห้องก็ร้อนด้วยคุณแม่มีฝุ่นเต็มเลยอ่ะหนูเห็นภาพอย่างเงี้ย คุณแม่ต้องเปิดห้องให้สว่างทำความสะอาดห้องทั้งบ้านเลยค่ะคุณแม่อะไรที่มันไม่สมควรก็ต้องทิ้งไปบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ อะไรที่ใส่ถุงอยู่ใส่กล่องอยู่คุณแม่ทิ้งได้เลยเสื้อผ้าอะไรเก่าๆคุณแม่ทิ้งได้เลยนะคะ